ไอ้คนพักเนี่ยเนี่ย ถามตาถามถามตาสียนเฮ้ย
โอ้ย โอ้โหชน
ท่านว่าแล้ว
โอ้ยเบรกเบรก
ก่อนแล้วใหญ่พุ่ง
โอ้โห
แล้วปิดไฟซะ
เรียบร้อยเลยแล้วเราจะไปได้ไหมน่ะ
อืมมันอยู่ในสายเลือด
โอ้โห
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
มีกล้องพอดี
ลงไปดู
ข้าวแกงไทยมันต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเท่านั้นถึงจะเข้าถึงรสของชาติความเป็นไทยรอยไทยก็อร่อย
โอ้โห
เทศกาลนี้ไม่ว่าจะปิกเหนือแอลอีสานกลับโคราชผ่านพัทลุงมุ่งนครขึ้นนาไปเชียงใหม่ผ่านลำปางกลับอุบลลงอุดรไปเลยเลยไปหนองบัวลำพู
จองตั๋วกลับบ้านก่อนใครได้ไปแน่นอนกับตู้ เอ เจ เติมสบาย วันนี้สามารถจองตั๋วรถบขสและชำระเงินผ่านตู้ เอ เจ เติมสบายได้แล้วทุกเส้นทาง แถมเลือกที่นั่งได้และจองตั๋วล่วงหน้าได้ถึง
หกสิบวัน
พิเศษสำหรับผู้ใช้บริการและเจ้าของตู้ยังมีสิทธิ์ลุ้นทองเพียงจองตั๋วก็รับฟรีห้าสิบหรือชำระค่าตั๋วก็รับฟรีหนึ่ง
แม่งไปเฉยเลยสิบล้อ
รีบเลยวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ครับ
แม่เข้าครัวแล้ว
ปิดม่านแล้ว